คุณแน่ใจไหมที่จะเริ่มเกมใหม่ ไม่งั้น save หายนะ ยังไม่เคยเล่นเลยครับ save มาจากไหน เราอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Chimpy Chippa นะครับ เหมือนจะเป็นลิง เจ้าลิง สวัสดีครับคนดู ผมดาวน์โหลดวิดีโอนี้มาจากบนเว็บ โดยผู้ที่ไม่ประสงค์ออกนาม ดูครับ เป็น commercial นะฮะ
Okay, lads, let's take this from the top.
วิดีโอโฆษณา ร้านอาหาร Chimpy Chippa นะ ครับ
You want to know what's driving everyone bananas? Well, come on down to Chimpy Chipper's.
ร้านอาหาร ชิปปี้ชิปป้า
Try our wide range of milkshakes, burgers, and fries, and you have you coming back for more.
ขายของหวานขายเบอร์ เกอร์และพิซซ่า ไม่มีซับนะครับ
Are you as excited as Chipper the Chimp is
มีมัส คอตเป็นเจ้าลิง ยิ้มฟันสวยเชียว
to eat all of our...
อ่าฮะ
Give me another go from the top.
อ๋อ กำลังอัดอยู่แล้วก็อัดเสียงแบบเหมือนพลาดก็เลยหยุดไป take สอง take สองเอาใหม่
All right, give me one more from the top.
เอาใหม่เอาใหม่
Do you want to know what's driving everyone bananas?
อ่าฮะ I'm so hungry ติดอยู่ในนี้นานแล้ว เอา ฉันเห็นนายนั่งอยู่ตรงนั้น ฉันหิวมาก
And Chimpy Chippers and our iconic Chimpy Cheeseburger.
What จากวิดีโอเนี่ยนะ มองเห็นเรา
Specials. So what are you waiting for? Because Chipper the Chimp is waiting for you.
โอ้ ตาเปลี่ยนสีด้วย อ๋อ เรานั่งอยู่ในบ้าน ดูโฆษณาอยู่ โอ้ อ๋อฮะ โอ้ มีรูปตาค้างอยู่ด้วย I'm hungry I'm coming อะไรกันให้สำรวจกล้องวงจรปิดเหรอ กล้องวงจรปิดที่ไหนเนี่ย ที่บ้านเราเองหรือเปล่า แน่นอนบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้ ทุกคนที่อยู่ในเกมผี มักจะเป็นเศรษฐีเสมอ บ้านหลังใหญ่มาก เฮ้ยทำไมมันมืดลง เมื่อกี้มันสว่างอยู่ไม่ใช่เหรอ โอ้โอ้โอ้เห็นนะเห็นนะ อ้าวไฟดับ ไปเปิดไฟที่ห้องใต้ดิน อันนี้คือดูผ่านกล้องเป็นอินฟราเรดนะฮะ แล้วเราถือยังไงเนี่ย เดี๋ยวนะ อันนี้คือนิ้วโป้งใช่ไหม แล้วก็นิ้วก้อยอยู่ข้างล่าง แล้วก็พลิกมืออย่างนี้ มันไม่เมื่อยมือเหรอ ถือกล้องอย่างนี้ ปกติเราต้องถือแบบนิ้วโป้งอยู่ข้างล่างใช่ไหม ดูผ่านกล้อง โอ้ทำไมเดินอย่างนี้เนี่ย โอ้ยไม่ชอบเลยเดินอย่างนี้ ห้องนี้เปิดได้ นี่ไงข้างล่าง รีบไปเลยแล้วกัน เปิดไฟ ตรงไหน อันนี้คือดูใกล้ๆ โอ้ไม่เอาดีกว่า ดูไกลๆนี่แหละ หลายตามาก นี่ไง I'm hungry <laughs> ลิงหิว ตามมาถึงบ้านเราเลยเหรอ เฮ้ยเปิดประตูด้วย เอาต้องแอบด้วยเหรอ เจ้าลิง ใช่ไหมเนี่ย นายหิวแล้วนายมาหาเราทำไม ไปหาของกินสิ เป็นหุ่นยนต์นะฮะ เหมือน FNAF หุ่นยนต์ก็หิวเป็น บรรยากาศเหมือน FNAF ผสมกับPoppy Playtime แต่ว่าอยู่ในบ้าน โอเค แล้วมาเขียนไว้ตอนไหนเนี่ย ออกจากบ้าน ทางประตูหน้า นี่คือบ้านเราเอง เราต้องหนีออกจากบ้านเราเอง Hungry Hungry ประตูหน้า อันนี้หรือเปล่า หากุญแจประตูหน้า เอาอีกแล้ว บ้านตัวเอง ต้องหากุญแจบ้านตัวเอง มีไฟฉายไหมให้เปิดทีวีเนี่ย เปิดไฟตรงไหน หน้าบ้านก็ไฟติดอยู่นะ เจ้าลิงอยู่ไหน นี่อะไร To do list สิ่งที่ต้องทำโทรหาคุณแม่ ทำความสะอาดบ้านก่อนพ่อกลับมา โทรหาดีแลนเพื่อดูหนัง horror ตอนกลางคืน ส่งวิดีโอเมื่อกี้นะฮะไปให้ดีแลนดู ยังไม่ได้ส่ง นี่คือห้องข้างล่างใช่ไหมเมื่อกี้ กุญแจอยู่ไหน กุญแจประตูหน้าบ้านโอ้ตรงนี้มืดมาก กด ฮะ ไม่น่าจะอยู่แถวนี้มั้ง ไฟฉายไม่ใช่ ช่วยหาอะไรที่แบบติดไฟถือได้ไหม สักอย่างหนึ่ง นี่อะไรอีกเนี่ย เทเลอร์ขอโทษนะที่ต้องเขียนโน้ตด้วยวิธีเก่าแบบนี้พอดีว่าต้องไปทางรถไฟน่ะเดี๋ยวจะกลับบ้านมาพรุ่งนี้ตอนกลางคืนถ้าเกิดทุกอย่างไปได้ด้วยดีนะ เดี๋ยวเอาไว้โทรหาแล้วกันจากคุณพ่อ อ๋อเราชื่อเทเลอร์ เพื่อนชื่อดีแลน กุญแจครับกุญแจอยู่ไหน อันนี้ห้องเรา ดูกล้องไหม ดูได้ไหม ดูไม่ได้ โอ้โหเขียนไว้ตอนไหนเนี่ย hungry hungry หิวอะไรขนาดนั้นกุญแจเจอแล้ว เจอกุญแจหน้าบ้านแล้ว แต่มันคงไม่ง่ายสินะ มันคงไม่ง่ายใช่ไหม เปิด แล้ว What ทำไมมาอยู่ในร้านอาหาร ร้านอาหารเจ้าลิงใช่ไหมเนี่ย บ้านเราต่อกันตั้งแต่เมื่อไหร่ กลับไปไม่ได้ด้วย อ่ะฮะปวดนั่งรอ ฮะ หิวแล้วทำไมไม่กินของที่ร้านตัวเองล่ะโอ้โหมืดมาก ผมไม่ชอบการเดินแบบนี้เลยมันเดินแล้วแบบ โอ้เดินได้เวียนหัวมาก <laughs> ดับไฟอีกแล้ว อ๋อนี่โลโก้ร้าน ต้องไปไหนเนี่ย โอ้โห <laughs> ถือมือถือให้มันนิ่งๆหน่อยได้ไหม คือมันขยับไปซ้ายขวาเองนะฮะ อันนี้น่าจะเป็น ทางไปหลังร้านหรือเปล่า ตรงนี้มีประตูเปิดได้ด้วย ห้องน้ำ ไม่เข้าครับ ไม่ได้ปวดท้อง อันนี้ก็น่าจะห้องน้ำ ใช่ ซ้าย เห็นนะ เห็นนะ <laughs> เห็นนะ ยืนทำอะไรอะเรา ฮะ ต้องไปหาไหม ไปหาก็ได้ <laughs> เหมือนยืนรอ โอเคโอ้โหสว่างมากอะไรเนี่ยเอ้ยเอากล้องลง โอ้ เดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่าง Her space is our Her หมายถึงใคร เธอจ้องมองเราอยู่ด้วยนะฮะ แล้วก็พวกเราก็ดูนายอยู่มีดวงตาด้วยฮะ ดวงตาเต็มไปหมดเลย โอ้ Silent Hill PT วะเนี่ย ดวงตา ดึงได้ ดึงทำไม หมุนได้ด้วย โค้ดอ๋อรหัส หารหัสก่อน หารหัสมันต้องอยู่หลังรูปสักรูปหนึ่งนี่รูปอะไรเนี่ย อันนี้คือใคร เป็นรูปแต่งงานฮะ อันนี้ไง4 April โอ้เดี๋ยวนะ มิลาน่านะฮะ มิลาน่ากับใครชื่อไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไร แต่งงานวันที่4เดือน4 1983วันที่4เดือน4 1983ใช่ password ไหม แล้วเขาเกี่ยวอะไรกับร้านอาหารเมื่อกี้ มันคนละเรื่องกันเลยนะ วันที่4เดือน4 1983วันที่4ทำไงเนี่ย อ๋อ วันที่4เดือน4อ๋อหรือว่า1983 193ใช่ เฮ้อเป็นห้องนอน มันมีความเกี่ยวข้องกันยังไงกับร้านอาหารฮังกรีเหมือนกันหิว เป็นห้องนอนที่แบบเก่ามากมีรูป โอ้เทเลอร์เปล่าหรือว่าดีแลน อ่ะฮะ โอ้โห ห้องน้ำ อ๋อกุญแจห้องบนหลัง อ๋อน่าจะเป็นห้องขวามือนะ แต่ปัญหาคือมีคนรอเราอยู่ ไงดี โอ้โหไฟดับ มันคงต้องไปสินะ โอ้โหมี auto save ด้วย <laughs> อะไรเนี่ย เฮ้ย what วิ่งได้ไหมเอาวิ่งได้ ออกไปจากที่นี่ ออกไปจากที่นี่เจ้าลิงโอ้โหเป็นเขาวงกตเป็นเขาวงกต โอ้ยออกไหนเนี่ย โอ้แล้วเดินเร็วด้วยนะเดินเร็วมาก <laughs> อยู่ข้างหลัง เฮ้ยนี่ไง ออกมาแล้ว โอ้ ถูกทางหรือเปล่า กลับมาในร้านอาหารนะฮะ มีอะไรอยู่อย่างนี้ด้วย อันนี้คืออะไร อะไรอะ หยิบอะไรมา มองไม่เห็น หยิบอะไรมาก็ไม่รู้ เอาปืน <laughs> มีปืนด้วย เอาละ เจ้าลิงก็เจ้าลิงเหอะมาสิ เนี่ย ไม่ใช่ลิง อ่ะ เอา ปล่อยก่อน เอาแล้วยืนอย่างนี้ โอ้ มองอะไรไม่เห็นเลย <laughs> มองอะไรไม่เห็นเลย โอเค โอ้ <laughs> ผมมองอะไรไม่เห็นเลยครับ พี่จะให้ผมวิ่งไปไหน อ๋อ <laughs> เขาว่าทำไมมันมืด มีไฟฉายอยู่โถ่เอ้ย อ๋อมีวิทยุด้วย รู้แล้วรู้แล้ว โอเคเก็บก่อนเก็บก่อน มา อ่ะฮะ แต่ปัญหาก็คือเรื่องกล้องนะฮะมันแกว่งไปแกว่งมาไง แต่น่าจะได้อยู่รอบนี้ เดินเร็วมาก เดินเร็วมากๆ ต้นไม้ต้นไม้ตรงนี้หลบก่อนหลบก่อน โอ้โหเดินเร็วจริงๆ โอ้ โอ้ อ่าฮะ โอ้ยเดินเร็วมาก อยู่นิ่งแล้วอยู่นิ่งแล้ว reload reload เขาอยู่นิ่ง อ่ะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เออเออ เออ มีหยุดรอให้ reload เอาอะไรอีกอะ เอากลับมาที่ห้อง กลับมาที่บ้าน ดูที่กล้อง มีอะไรอีกที่กล้องไฟติดแล้ว นอกบ้าน กล้องพัง มาจากไหน อ๋อเราไปเดินผ่านพื้นที่เขาฮะเราต้องปลดปล่อยเขาให้เป็นอิสระ เราเป็นวิญญาณ <laughs> เทเลอร์นะฮะหายไป ขึ้นบนข่าว1984ในเรื่องใช้ได้นะแต่ว่า gameplay อาจจะต้องแบบปรับนิดนึงนะฮะ <laughs> มันเล่นยากไปหน่อย เดินเอียงไปเอียงมาลายตามาก โอเคครับนี่คือ Chimpy Chippa นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ